สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการพูดได้ไหมนะครับผม ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ เราจะพาคุณผู้ชมนะครับมาชมกับสถานที่ที่เคยจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกเมื่อปี 2549 ครับ ไปชมความสวยงามของหอคำหลวง ความสวยงามของพืชพันธุ์ไม้ แล้วบรรยากาศด้านในครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย ก่อนที่เราจะไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจนะครับ เราจะมาทำความรู้จักกับประวัติของอุทยานหลวงราชพฤกษ์แห่งนี้กันก่อนเลยครับ
ท่ามกลางขุนเขาและสายหมอกแห่งเมืองเชียงใหม่ มีสวนหลวงขนาดกว่า 470 ไร่ ที่เกิดจากความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติ ที่นี่คืออุทยานหลวงราชพฤกษ์ จุดเริ่มต้นของอุทยานแห่งนี้เกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2546 เมื่อคณะรัฐมนตรีมีมติให้ประเทศไทยจัดงานมหกรรมระดับโลก เพื่อเฉลิมพระเกียรติในมหามงคลสมัยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงครองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี และเจริญพระชนมายุ 80 พรรษา และแล้ววันที่ 1 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2549 มหกรรมพืชสวนโลกเฉลิมพระเกียรติราชพฤกษ์ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ งานนี้จัดยาวนานถึง 92 วัน เพื่อต้อนรับผู้ชมจากทั่วทุกมุมโลก จากความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ รัฐบาลจึงมีมติให้สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง องค์การมหาชน เข้ามาบริหารจัดการพื้นที่ต่อไป เพื่อให้สวนแห่งนี้กลายเป็นศูนย์การเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรกรรมและวัฒนธรรม วันที่ 10 ธันวาคม พ.ศ. 2552 สวนเฉลิมพระเกียรติราชพฤกษ์ได้ถูกส่งมอบอย่างเป็นทางการ วันที่ 23 มกราคม พ.ศ. 2553 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้พระราชทานนามใหม่ว่า อุทยานหลวงราชพฤกษ์ หรือรอยัลปาร์คราชพฤกษ์ ภายในอุทยานแห่งนี้เต็มไปด้วยความงดงามหลากหลาย ยังมีการดำเนินโครงการเพื่อสิ่งแวดล้อม เช่น การลดคาร์บอน การใช้พลังงานแสงอาทิตย์ จนได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ อุทยานหลวงราชพฤกษ์เชียงใหม่ ยังเป็นสถานที่จัดงานสำคัญของจังหวัด เช่น งานสำคัญทางพระพุทธศาสนา การต้อนรับแขกสำคัญ หรือคณะผู้มาเยือนจากหน่วยงานต่างๆ ของจังหวัด และเพราะความสวยงามของดอกไม้นานาพันธุ์ ผสานกับบรรยากาศอันร่มรื่น ที่นี่จึงสามารถจัดงานได้หลากหลายรูปแบบ ทั้งงานเลี้ยง งานประชุม งานสัมมนา ที่พัก งานแต่งงาน และกิจกรรมพิเศษต่างๆ ทั้งในอาคารและกลางแจ้ง วันนี้อุทยานหลวงราชพฤกษ์ได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความงดงาม ความรู้และวัฒนธรรมของชาวเชียงใหม่และของประเทศไทย ท่ามกลางพื้นที่กว้างใหญ่แห่งนี้ ยังมีอีกหนึ่งสัญลักษณ์ที่สวยงามและเป็นจุดเด่นของที่นี่ อาคารล้านนาที่สง่างามกลางอุทยาน นั่นคือหอคำหลวง หอคำหลวงเป็นส่วนแสดงสำคัญและยิ่งใหญ่ที่สุดในอุทยานหลวงราชพฤกษ์ อาคารนี้เป็นอาคารครึ่งไม้ครึ่งตึก2ชั้น สีแดงน้ำตาล บนพื้นที่กว่า 3,000 ตารางเมตร ตกแต่งด้วยศิลปะล้านนาแท้ๆ หอคำหลวงไม่ได้เป็นเพียงอาคารศิลปกรรมล้านนา แต่ยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวไทย ถ่ายทอดพระอัจฉริยภาพและพระราชกรณียกิจของในหลวงเป็นสถานที่สำคัญที่ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติควรมาเยี่ยมชมสักครั้งในชีวิต ความสวยงามเหล่านี้คืออภิมหาสถาปัตยกรรมล้านนา หอคำหลวงที่เป็นหอแห่งความภาคภูมิใจของชาวเชียงใหม่และคนไทยทั้งประเทศ
บริเวณรอบๆสิ่งปลูกสร้างยังมีดอกไม้ให้ได้ชมและเก็บภาพความสวยงามของพันไม้นานาชนิด เริ่มจากเรือนกล้วยไม้เมื่อก้าวเข้าสู่พื้นที่แห่งนี้ ความละเมียดละไมของกล้วยไม้หลากหลายสายพันธุ์ต้อนรับผู้มาเยือน ทั้งพันธุ์หายากของไทย และพันธุ์ลูกผสมสีสันสดใส ทุกดอกเนี่ยสะท้อนถึงความอ่อนช้อยและความปราณีตในวิถีธรรมชาติ ที่คนไทยภาคภูมิใจนำเสนอแก่สายตาชาวโลก เมื่อเข้าสู่ฤดูหนาวไม้เมืองหนาวผลิบานหลากสีสัน และวันนี้เราได้อยู่กับนักพฤกษศาสตร์ อยากทราบว่าฤดูหนาวเหมาะกับการจัดสวนอย่างไรบ้าง
ในส่วนของเรื่องการจัดสรรพันธุ์ไม้นะคะ ของเราจะเริ่มต้นถ้าเกิดว่าอยากให้ดอกไม้สวยแบบเนี้ยก็ต้องมีแผนที่ดี คือดอกไม้ของเราเนี่ยจะมีระยะเวลาในการผลิบานอ่ะไม่พร้อมกัน เราก็ต้องมีการวางแผนแล้วว่าดอกไม้ชนิดนี้ต้องปลูกเพาะกี่วันบานกี่วัน สวยงามกี่วันอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะต้องมีแผนจัดการที่ดี ซึ่งในช่วงฤดูหนาวเนี่ยของเรามีการจัดแสดงไม้ดอกเมืองหนาวกว่าล้านดอกค่ะ ก็เลยต้องมีการจัดสรรในสิ่งที่แบบระยะเวลาควบคู่กันไปค่ะ
แล้วถ้าเป็นฤดูร้อนเราควรจะจัดสวนยังไงดีครับ
ค่ะ ในส่วนฤดูร้อนของอุทยานหลวงราชพฤกษ์ของเรานะคะ ก็จะเลือกพันธุ์ไม้ที่เหมาะสมกับฤดูร้อน ซึ่งจะเป็นดอกไม้ที่ให้สีสันสดใส แล้วก็ประหยัดน้ำประหยัดการจัดการอะไรต่างๆ แล้วก็ทนแดดด้วยค่ะ
หลายคนกังวลว่าฝนเนี่ยทำให้สวนโทรมวันนี้เราจะมาฟังเคล็ดลับกันนะครับ ดูแลสวนหน้าฝนอย่างไร ให้ต้นไม้แข็งแรงและสวยงามครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นฤดูฝนน่ะ คือดอกไม้จะได้น้ำจากธรรมชาติ ซึ่งตรงนี้เราก็จะมีแผนการจัดการน้ำแล้วก็เลือกพันธุ์ไม้ในส่วนของเป็นพันธุ์ไม้ดอกปทุมมาที่ เป็นดอกไม้ฤดูฝน ถ้าเกิดว่าเจอฝนเยอะอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้ดอกไม้ยังคงสวยงามอยู่ค่ะ
การจัดสวนให้มีชีวิตไม่ได้ขึ้นอยู่กับการปลูกเพียงอย่างเดียว แต่เริ่มจากการคัดเลือกดอกไม้ที่เหมาะสม ดังนั้นเนี่ยทุกครั้งที่เลือกดอกไม้ เรากำลังเลือกความงาม และเลือกที่จะรักษาธรรมชาติไปพร้อมกันครับ จากเรือนกล้วยไม้ที่คัดสรรมาให้เราได้ชมความสวยงามตลอดทั้งปี ยังมีเรือนแมลงที่ช่วยส่งเสริมระบบนิเวศในหลายด้าน ทั้งช่วยผสมเกสรให้กับพืช เป็นแหล่งอาหารของสิ่งมีชีวิต ที่นี่แมลงตัวเล็กๆ ถูกยกระดับให้กลายเป็นพระเอก ทั้งผีเสื้อหลากสีที่โบยบินอย่างอิสระ ด้วงปีกแข็ง และแมลงจากทั่วทุกมุมโลก ต่างบอกเล่าเรื่องราวความสำคัญของพวกมันต่อระบบนิเวศ สิ่งมีชีวิตเล็กๆ แต่ทรงพลังที่ช่วยเกื้อหนุนให้พืชและธรรมชาตินั้นดำรงอยู่อย่างสมดุล ก้าวออกมาจากโลกของแมลง เราจะพบความสงบร่มเย็นในเรือนร่มไม้ ต้นไม้เนี่ยยืนต้นสูงใหญ่เรียงราย มอบร่มเงาและความเย็นสบาย เปรียบดังป่าเล็กๆ ที่ถูกรวบรวมมาไว้ให้กลางสวนแห่งนี้ ที่นี่ทำให้เรานั้นตระหนักว่าต้นไม้ไม่ใช่เพียงสิ่งที่ให้ร่มเงา หากแต่คือปอดของโลกที่มอบลมหายใจให้กับสรรพชีวิต และเมื่อเราเดินต่อไปสวนนานาชาติจะนำเราไปสัมผัสกลิ่นอายของหลายประเทศในคราวเดียว สวนเกาหลีที่เรียบง่าย สงบงาม สวนจีนที่แฝงไว้ด้วยสัญลักษณ์ มงคล สวนอินเดียที่เต็มไปด้วยสีสันและความศักดิ์สิทธิ์ ทุกก้าวคือการเดินทางรอบโลกที่รวมอยู่ในสถานที่ที่เดียว จากความหลากหลายของนานาชาติ เราจะได้พบกับสวนหนาว พืชเมืองหนาวที่ปกติเติบโตในอากาศเย็น ถูกนำมาจัดแสดงให้คนไทยได้ชื่นชม ดอกไม้หลากสีเบ่งบานท่ามกลางบรรยากาศเย็นสบายราวกับต่างประเทศ นี่คือมนต์เสน่ห์ที่ทำให้ผู้มาเยือนได้สัมผัสความสดชื่น และแปลกใหม่ โดยไม่ต้องเดินทางไกล และเราก็ได้เดินเข้าสู่ความสดใส ดอกไม้เขตร้อน ดอกไม้สีสันจัดจ้าน รูปทรงแปลกตา และความแข็งแรงที่ทนต่อแดดและฝน บ่งบอกถึงพลังชีวิตและความสมบูรณ์ของภูมิอากาศเขตร้อน ที่นี่คือความสวยงามแบบเต็มพลัง เปรียบเสมือนบทเพลงแห่งธรรมชาติที่เปี่ยมด้วยชีวิตชีวา ปิดท้ายการเดินทาง เราจะได้พบกับเรือนไม้แต่ละภาค เรือนไทยล้านนามักสร้างจากไม้สักอันเลื่องชื่อ มีหลังคาสูงลาดชันเพื่อกันฝนและลมหนาว เสาบ้านยกสูง พอประมาณ ใต้ถุนใช้เก็บของหรือเลี้ยงสัตว์ ความเรียบง่ายเนี่ยผสมผสานกับความอบอุ่น คือเสน่ห์ของบ้านล้านนา เรือนไทยอีสาน สะท้อนวิถีชีวิตเรียบง่าย และพึ่งพาธรรมชาติ ตัวเรือนยกสูงเพื่อหนีน้ำหลากและความร้อนใต้ถุนโล่ง เป็นที่นั่งพักผ่อนหรือนำควายมาพัก หลังคามุงหญ้าคา ไม้ไผ่ ไม้ท้องถิ่น คือตัวแทนของความพอเพียงและความแข็งแรง เรือนไทยภาคกลาง คือเอกลักษณ์ที่หลายคนคุ้นตา ตัวเรือนยกสูงใต้ถุนโปร่งใช้งานอเนกประสงค์ หลังคาทรงจั่ว มุงกระเบื้องดินเผา เชื่อมเรือนนอนกับเรือนครัวด้วยชานกลาง ล้อมด้วยสระน้ำและสวนครัว แสดงถึงวิถีชีวิตที่ผูกพันกับแม่น้ำลำคลอง ส่วนเรือนไทยใต้ออกแบบให้ทนฝนและลมแรง หลังคาเนี่ยทรงสูงชันเพื่อให้น้ำฝนไหลเร็ว ผนังเรือนทำจากไม้เนื้อแข็งทนชื้น เสาบ้านยกสูงเพื่อป้องกันสัตว์มีพิษและน้ำท่วม วัสดุจากป่าฝนและชายทะเลถูกนำมาใช้ด้วยภูมิปัญญาที่สืบต่อกันมา
ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์ยังมีบริการสำหรับนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้า จักรยาน หรือแม้แต่ร้านอาหาร ยังมีการออกแบบเพื่อให้ผู้สูงอายุและผู้พิการอีกด้วย เรียกได้ว่าอุทยานหลวงราชพฤกษ์มีความพร้อมในการรองรับนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติเป็นอย่างมาก
ตลอดทั้งรายการเราได้พาท่านผู้ชมไปชมความสวยงามของอุทยานหลวงราชพฤกษ์ทั้งหอคำหลวงที่มีความสง่างามสวนดอกไม้ที่ผลิบานตามฤดูต่างๆสวนนานาชาติที่สะท้อนถึงความร่วมมือของนานาประเทศและมุมมองที่น่าประทับใจของนักท่องเที่ยวและเจ้าหน้าที่ของอุทยานหลวงราชพฤกษ์ อุทยานหลวงราชพฤกษ์แห่งนี้ไม่เพียงแต่เป็นสถานที่ที่มีความสวยงามเท่านั้น แต่ยังเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ความสุข และการสร้างแรงบันดาลใจของทุกเพศทุกวัยอีกด้วย ใครที่รักดอกไม้ รักธรรมชาติ และอยากมาสัมผัสความสงบสุขของอุทยานหลวงราชพฤกษ์แห่งนี้ ที่นี่คือคำตอบครับ หลังจากที่ท่านผู้ชมได้ฟังเรื่องราวที่เล่ามาแล้วท่านผู้ชมอยากจะลองมาสัมผัสที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์แห่งนี้ด้วยตัวของท่านเองบ้างไหมครับ ขอบคุณที่ติดตามรายการพูดได้ไหมของเรา วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ